นโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตัสรุอริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เองแม้ปรินิพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระคุณมีอนุตตรโรปริสธรรมสารถิตเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นต้นพร้อมทั้งพระธรรมและ พระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล่าวอาทิตตสมิงอาคาราสมิงยังดิราหิภาชนังตังตัสาวติทยทายาโนจะยังตัทฐาไดหัตติเอวามาดิตกโกโลกโกชรายามรณีนาจา เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้แล้วเจ้าของเรือนคนเน่าภาชนะใดออกไปได้ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขาส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไปย่อมถูกไฟไหม้แล้วฉันใดสัตว์โลกถูกความแก่และความตายเผาไหม้แล้วฉันนั้นปุเพวาธนาสุมโ,มโนท,ท,ทัทางจิตังภาษาไทาย ทัตวตาตมนโนโหติเอสายัญญาสสัมปดาก่อนจะให้ก็ดีใจขณะกําลังให้มีจิตเลื่อมใสเมื่อให้ไปแล้วก็ปลื้มใจนี่คือความสมบูรณ์แห่งการให้ทานเอวังยาจิตวาเมทาวีสัทโธมุตเตนะเจตสา อภิยาปัังสุข,ขังโลกังปันดิโตอุปปัาชาติทายกู้เป็นบัณฑิตมีปัญญามีศรัทธาเมื่อบูชาแล้วด้วยจิตที่ปราบสากความตรณีเช่นนี้ย่อมไปเกิดในโลกที่มีความสุขปราบสากความเบียดเบียนทานังสักขัสสปานัง ทานังปทัทายามุตตะมังทานังอุชุกตังมักงังทานังโมคะปังวรังทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ทานเป็นสบียงติดตามตนไปได้ทานเป็นทางสายตรงไปสู่พระนิพพานทานเป็นทางอันประเสริฐให้พ้นวัตฏสงสาร นาบัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระปรมศาสสดาพระรัตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสแสดงให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเพื่อเป็นเครื่องเจริญอริยทรัพย์คือศรัทธาศีลอิริโอตปะสุตตะจากขะปัญญาอันเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่พระอริยเจ้า ทั้งหลายสารเสริญและใช้สอยอยู่เป็นนิดเป็นทรัพย์นําไปสู่สุขติโลกสวรรค์และมรรคผลนิพพานโดยจะได้นําอาทิตตะชาดกในคุณธกาณิกายชาดกมาแสดงมีเนื้อความว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณนะพระวิหารเจตวัน ทรงปรารบอาสัทิสทานตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าอาทิตตัดสมิงอาคารลสมิงเมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้เป็นต้นเรื่องอาสาทิสทานมีเนื้อความละเอียดในอัฐกถามหาโควินทสูตรแล้วจะไม่นำมาแสดงในที่นี้ก็ในวันที่สองนับจากวันที่พระเจ้าโกศล ถวายอสกะที่สถานแล้วภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสคือผู้มีอายุทั้งหลายพระเจ้าโกศลทรงฉลาดเลือกเนื้อนาบุญอันประเสริฐถวายมหาทานแด่อริยสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขซึ่งก็ถือว่าเป็นทานอันสูงสุดคือสังฆทาน ที่พระพุทธเจ้าเป็นประมุขพ,พร้อมทางพระภิกษุระหรือภิกษุณีเป็นบริวารพระาศาสดาสเสด็จมาแล้วจัดถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดน,นี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วพระาศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย การเลือกถวายทานวิจัยทานการเลือกถวายทานในเนื้อนาบุญอันสูงยิ่งของพระเจ้าประเสริฐที่โกศลน,นี่ไม่น่าอัศจรรย์ไม่น่าแปลกใจไม่น่าตื่นเต้นอะไรแต่โบราณกาบ,บัณฑิตบัณฑิตในอนดีตการก็ได้เลือกเฟ้นแล้วจึงได้ถวายมหาทานเหมือนกันอันนั้นน่าอัศจรรย์กว่านะเพราะว่าไม่มีพระพุทธเจ้า แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงดังต่อไปนี้ในอดีตการพระเจ้าเพรุวะมหาราชครองราชสมบัติในเพรุวนครศรีวิรัตทรงบำเพ็ญทศพิษราชธรรมสงเคราะห์มหาชนด้วยสังหาวัตถุสี่สังหะวัตถุสี่คุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันหรือเป็นคุณธรรมที่ให้เกิดความรัก ความผูกพันกันเนี่ยมีสี่อย่างคือหนึ่งทานให้วัตถุทานก็มีข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมพวกนี้เป็นต้นสองปิยวาจากล่าววาจาอันเป็นถ้อยคําที่นำความสุขเป็นที่รักของคนฟังสอัฏฐจริยาก็ประพฤติประโยชน์ ทั้งต่อหน้ารับหลังมากบ้างน้อยบ้างให้แก่บุคคลที่เราไปสัมพันธ์ด้วยทางกายทางวาจาอันนี้ก็เป็นสังคหะวัตถุข้อที่สที่จะผูกพันนำใจซึ่งกันและกันไว้ได้ประการสุดท้ายสมานตตตาเป็น ผู้มีตนสม่ำเสมอต่อหน้ารับหลังก็ทำเหมือนเดิมในอันที่จะร่วมสุขร่วมทุกมีตนเสมอกันในการรับความสุขความทุกขในการยืดเดินนั่งนอนไปด้วยกันไม่ทำตัวเหินห่างหรือเหนือกว่าข่มผู้อื่นน,นี่ไม่ทำ และก็ทําสม่ําเสมอต่อหน้ารับหลังสมาณตัตานี้ก็เป็นสังหาวัตถุธรรมประการที่สี่ที่พระราชาหรือคนทั้งหลายทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ในฐานะในตำแหน่งในกิจการอะไรควรทาในฐานะพ่อแม่ก็ควรทําต่อบุตรธิดาในฐานะบุตรธิดาก็ควรทําต่อมารดาบิดา ในฐานะญาติพี่น้องสามีภรรยาเพื่อนฝูงผู้ปกครองผู้อยู่ใต้ปกครองผู้เป็นเจ้าได้เป็นผู้รับใช้ถ้าหากว่ามาพบกันแล้วควรจะทำสังฆะวัตถุธรรมสี่นี้เข้าหากันพระเจ้าเพรุวะมหาราชทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นมารดาบิดาของมหาชนก็ด้วยสังฆะวัตถุสี่ประการนี้แหละ ได้ให้ทานแก่คนกัมพระวันนิพกและยาจกทั้งหลายมากมายพระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่าสมุทรทวิชยาเป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยความรู้วันหนึ่งพระเจ้าเพรุวะมหาราชเสด็จทอดพระเนตรโลงทานของพระองค์ทรงประดำริว่าปฏิคาหกทั้งหลายล้วนเป็นผู้ทุศสีเหลวไหลบริโภคทานของเรา ก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีคุณธรรมอะไรให้น่าเลื่อมใสเลยนะข้อั้นไม่ทำให้เรายินดีเลยเราใคร่จะถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีศีลเป็นคนฉลาดนะผู้ที่จะมีศีลในยุคนั้นจะเสมอด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตัดสรุ้อริยสัจสีเฉพาะตนเองมีศีลบริสุทธ เสมอด้วยพระประเจผู้เจเจ้าไม่มีเป็นอักระก็คือยอดเยี่ยมทักษิณายบุคคลบุคคลผู้สามารถทำของที่เขานำมาบูชานำมาถวายแม่น้อยให้มีผลได้มากที่สุดอยอดเยี่ยมเลยนะแต่ท่านเหล่านั้นอยู่ในหิมวันตประเทศอยู่ในป่าหิมพานใครน้อจะไปนิมนต์ท่านมาได้ รับฐานของเราเราจะส่งใครไปนิมนต์ได้อยู่ไกลหลือเกินแล้วได้จัดบอกความนั้นแด่พระเทวีลำดับด้านพระเทวีฉลาดนะปัญญานี่มันใช้ดำเนินชีวิตดีที่สุดนะกำหนดเหตุผลซะก่อนแล้วก็ดำเนินกระทาไปตามเหตุตามผลด้วยปัญญาพิจารณาน,นั่นแหละพระเทวีได้ทูลพระราชาว่า้าแต่มหาราช ขอพระรงองค์ยาทรงวิตกเลยหม่อมฉันจักส่งดอกไม้ไปทมนบ์พระปัเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยกำลังทานที่จะพึงถวายด้วยกำลังศีลและกำลังความสัตย์ของเราทั้งหลายความสัตย์นี้ก็คือคําจริงนะพูดคําจริงมีอานุภาพมากนะน่าจะกล่าวว่ามาก เหนือกําลังใดๆเลยครั้นพระประเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาถึงแล้วจึงจักถวายทานที่สมบูรณ์ด้วยบริขารด้วยวัตถุสิ่งของอันสมควรน่ะทุกอย่างของสิบอย่างมีข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้เป็นต้นนั่นแหละพระราชารับสั่งว่าดีแล้วแล้วรับสั่งให้ตีกรองประกาศว่า ชาวพระนครทั้งสิ้นจงสมาทานศีลโอฉลาดมากเลยนะเราจะนิมนต์ผู้มีศีลมาก็ต้องมีศีลเป็นเครื่องนิมนต์นะเราจะไปนิมนต์ผู้มีศีลด้วยการไม่มีศีลใครเขาจะมาก็ต้องนิมนต์เชิญมาด้วยคุณธรรมที่ใกล้เคียงกันหรือทัดเทียมกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นประชาชนก็สมาทานศีลห้าส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยข้าราชบริพารก็ทรงอธิษฐานองค์อุโบสถเอาให้เหมือกว่าเลยรักษาศีลอุโบสถแปดข้อไปเลยบำเพ็ญมหาทานก็ยังบำเพ็ญมหาทานอยู่แล้วให้ราชบุรุษถือกระเช้าทองคําใส่ดอกมะลิเต็มสเสด็จลงจากปราสาทประทับที่พระรานหลวง ทรงกราบเป็นจางขประดิ์เนื้อแผ่นดินพระราชาทำเองเลยนะแล้วผินพระพักไปตางทิศปราจีนทิศตะวันออกนะแล้วถวายนมัสการประกาศว่าข้าพเจ้าขอนมัสการพระรันทั้งหลายในทิศปราจีนถ้าคุณความดีอะไรอะไรของข้าพเจ้ามีอยู่ไซขอท่านทั้งหลายจงอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้าโปรดมารับพิกษาหายของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดอันนี้ก็เป็นหลักได้ว่าถ้าเรา อยากจะได้อะไรเนี่ยก็จะต้องมีคุณธรรมที่จะเป็นเหตุให้ได้สิ่งนั้นมีทานมีศีลมีภาวนานี่แหละอยากจะได้ถวายทานแด่พระอรหันต์อยากจะได้ฟังธรรมของพระอรหันต์อยากจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานอยากจะเป็นพระเจ้าจากกักรพรรดิอะไรเนย ต้องการอะไรอาศัยทานศีลภาวนาบุญบรารมีนั่นแหละเป็นเครื่องขอให้สำเร็จความต้องการได้ทุกอย่างนี่ก็นิมนต์พระปัจเจกับทู้เจ้านิมนต์ด้วยอะไรก็ด้วยศีลด้วยทานของตนแล้วทรงซัดดอกมะลิไปเจ็ดกำมือ ในวันรุ่งขึ้นไม่มีพระประเจกบพุทธเจ้ามาเพราะในทิศปราจีนไม่มีพระประเจกบพุทธเจ้าในวันที่สองทรงนมัตสการนมัตสการไปทางทิศทักษินทิศใต้ก็หามีพระปเจกบพุทธเจ้ามาไม่วันที่สามทรงนมัตสการไปทางทิศปัดฉิมตะวันตกนะก็หามีพระปัเจกพุทธเจ้ามาไม่วันที่สี่ทรงนมัสการไปทางทินะท 4, ทงศ อุดรทิศเหนือก็แหละครั้นทรงนมัสการแล้วทรงซั์ดอกมะลิไปเจ็ดกำมือเป็นเครื่องบูชาคุณของพระอาราหันต์นั่นแหละอธิษฐานด้วยนะอธิษฐานตั้งใจมั่นนั่นแหละกล่าวว่าขอพระประเจพุผู้ศิเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในหิมวันตประเทศด้านทิศอุดรจงมารับภิกษาหารของข้าพระเจ้าดอกมะลิได้ลอยไปตก ลงเหนือพระประเจกับพุทธเจ้าทั้งหลายห้าร้อองค์ที่เงื้อมภูเขานันทะมูลกะพระประเจกจะอยู่ที่นั่นเป็นจำนะก็สำเร็จผลละพระประเจพุทธเจ้าเหล่านั้นพิจารณาดูก็รู้ว่าพระราชานิมนต์วันรุ่งขึ้นจึงเรียกพระประเจพุทธเจ้ามาเจ็ดองนะ แล้วกล่าวว่าแน่ท่านผู้นิร้ระทุกพระราชานิมนตลท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงสงเคราะห์พระราชาเทิดการที่พระประเจผู้จ้าเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศมารับทานเนี่ยไม่ได้สงเคราะห์พระประเจกับผู้เจ้าให้ได้อาหารกินต่ออายุไม่ใช่นะเป็นการสงเคราะห์พระราชาหรือผู้จะถวายทานต่างหากเพราะว่าผู้ถวายทานจะได้บุญมากบุญนั่นแหละ จะเป็นตัวสงเคราะห์ให้ผู้ถวายทานนั้นได้รับประโยชน์สุขทั้งชาตินี้ชาติหน้าจนถึงพันธิพานได้เพราะฉะนั้นการสงเคราะห์นี่สิ่งที่สงเคราะห์ชีวิตเราดีที่สุดก็คือบุญบาร,รมีที่เราทำไม่ใช่คนอื่นนะไม่ใช่ว่าพระพุดดทธเจ้าจะมาโปรดมาสงเคราะห์เราด้วยการมา เอาวัตถุสิ่งของมีอาหารมาให้เราแล้วนั่นจะชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ไม่ใช่นะหรือพระพุทธเจ้าจะต้องมาตามคอยดูแลชีวิตเราให้เราปลอดภัยก็ไม่ใช่การสงเคราะห์การสงเคราะห์ที่ถูกต้องก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าบำเพ็ญบารมีสามสิบประการ สีอสงไขยแสนกับตัดร้วนุตระสัมมาสัมพุทธิยานแล้วมาแสดงธรรมให้เราฟังนั่นแหละชื่อว่าเป็นการสมงเคราะห์ทำไมอ่ะเพราะว่าการฟังธรรมนั้นจะเป็นเหตุให้เราได้อริยทรัพย์มีศรัทธาเป็นต้นแล้วก็มีปัญญาเป็นที่สุดซึ่งศรัทธา เป็นต้นและปัญญาเป็นที่สุดนั่นแหละจะกําจัดกิเลสทุกในวัฏสงสารให้แก่ตัวเราได้สำเร็จชื่อว่าสงเคราะห์กันโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราปรสะสงค์จะสงเคราะห์ใครหรืออยากจะได้อะไรมาสงเคราะห์เราก็ต้องนึกถึงพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไว้นั่นแหละ เป็นสิ่งสงเคราะห์ตัวเราและผู้อื่นที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งอื่นดีกว่านี้พระปัจเจกพระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็เหาะมาลงที่ประตูพระราชวังพระเจ้าเพรุวามหาราชทอพันธุเทศเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้วทรงสมนัะดีใจอย่างยิ่งนมัสการแล้วนิมนต์ขึ้นปราสาททรงสักการะบูชาเป็นการใหญ่แล้วถวายทานทัน ท่านฉันเสร็จแล้วได้นิมนต์ให้มาฉันในวันต่อๆไปอีกจนครบหกวันในวันที่เจ็ทรงจัดแจงบริขาทานทุกอย่างไม่มีบกพร่องขาดอะไรเลยแต,ต่งตั้งเตียงต่าง,งที่วิจิตด้วยแก้วเจ็ดประการอเป็นของเลิศเลยนะก็ถือเป็นที่อยู่อาศัยเตียงต่างแล้ววางสมณะบริโภคทั้งปวงมีไตรจีวรเป็นต้น อัฐบริขารไตจีวรและก็ของควรถวายอันนังบานังวัดถังยานางข้าวน้ำผ้ายานเป็นต้นในสำนักของพระปัจเจภุติเจ้าทั้งเจ็ดองจัดว่าข้าพเจ้าขอถวายบริขารล่านี้ทั้งหมดแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายเมื่อพระปัจเจกับผู้เจ้าเหล่านั้นฉันเสร็จแล้วพระราชาและพระเทวีทั้งสองพระองค์ประทับยืนนมัสการอยู่ไม่ได้นั่งนะ ยืนยืนเป็นการแสดงความเคารพที่สูงกว่าการนั่งนะลำดับด้านพระพเจพ้ดเดาผู้เป็นประธานสงเมื่อจะอนุโมทนาแด่พระราชาและพระเทวีได้กล่าวคาถาสงคาถานะอาทิตตัสมิงเป็นต้นนั่นนะแหละแปลโดยความว่าเมื่อเรือนถูกไฟไหม้บุคคลผู้เป็นเจ้าของเรือนขนเอาสิ่งของอื่นใดออกมาจาก เรื่อนได้สิ่งของอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เจ้าของนั้นแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขานี่อันนี้เป็นเรื่องจริงไฟไหม้แล้วคนที่เสี่ยงภัยวิ่งเข้าไปขนเอาของออกมาก็ถ้าเอาของออกมาได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์ของที่ถูกไฟไหม้ก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร แก่ใครทั้งสิ้นโลกก็คือหมูสัตว์ถูกชลาและมรณะเผาแล้วอย่างนี้ถูกความแก่และความตายเผาอยู่อัตภาพอุปทานขันห้านี่ก็คล้ายกับเป็นบ้านเรือนหลังหนึ่งแต่ถูกไฟไหม้บางทีเขาก็เปรียบว่า ไอ้อัตภาพร่างกายจิตใจมันคือคุกที่มันเคลื่อนที่ไปได้เท่านั้นไม่ใช่คุกธรรมดาคุกที่ถูกไฟไหม้ไฟอะไรเราไหมไฟสิบเอ็ดกองนะจะยกตัวอย่างมาก็เป็นเพียงความแก่และความตายเผาไหม้แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วก็มีไฟอย่างอื่นเช่นชาติความเกิด ชราความแก่มรณะความตายแล้วก็ราคะโทสะโมหะนี่อีกสาเป็นหไฟคือราคะพุทธเจ้าได้จัดไว้แล้วว่านัตถิราคะสมุอคคินัตถิโทสะสมุขหูนัตถิโมหะ สมังชาลังนัติตันหาสบานาทีไฟเสมอด้วยราคะไม่มีผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มีตาข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีแล้วก็ยังมีไฟคือโสกะบริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาตอีกห้านะโสกะหนึ่ง ปริเทวะสองทุกขะทุกกาย3โทมณนัสีอุปายาตขับแคนอีก5เผาอยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่ได้หยุดเว้นแม้วินาทีเดียวแต่เราไม่รู้เองอย่างเช่นความแก่ความตายนี่มันเผาอยู่ตลอดเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องถูกราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างเผาอีกอันนี้จอรมา หรือบางทีก็โทม,มนัดเศร้าโศกเสียใจเศร้าใจว่าเราได้พัดพลาด,ดจากคนรักของรักอย่างนี้เป็นอยู่ในโลกนะเพราะฉะนั้นโลกถูกชราและมรณเผาแล้วอย่างนี้บุคคลพึงนำทรัพย์ออกด้วยการให้ทานนี่ถูกต้องที่สุดทรัพย์เนี่ยมีไว้เพื่อเหตุสองอย่างเท่านั้นก็คือให้ทานกับใช้สอยให้เกิดประโยชน์นะไม่ใช่ มีทรัพย์ไว้เพื่อเอามาให้มันเกิดโลคให้มันเกิดหลงให้มันเกิดมานะให้มันเป็นภัยกับตัวเราเองให้มันเกิดตันดีให้มันเกิดลิษยาเน,นี่ไม่ใช่คนโง่ล่ะก็ทําอย่างนั้นแต่คนฉลาดเนี่ยเขาเอาทรัพย์เพื่อให้ทานเพื่อบูชาผู้มีคุณสูงสุดหรือเพื่อการุณาอนุเคราะห์คนยากไร่ ให้ทานและใช้สอยตามสมควรทานที่ให้แล้วชื่อว่าเป็นอันนำออกดีแล้วนำอะไรก็นำไอรัพย์ที่ถูกไฟไหม้อยู่เนี่ยออกไปดีแล้วดีจริงๆนะนีหาเรเทวะทานีนะทินนางสุขพลังโหตินาทินนางโหตินังตถาโจรังหารันติราชโนอคีไดอตินสติบุคคลจึงควรนำสมบัติออกด้วยการให้ เพราะวัตถุที่ให้แล้วย่อมเป็นการนำออกด้วยดีคือไม่ถูกไฟไหม้เพราะวัตถุที่ให้แล้วย่อมมีสุขเป็นผลสุขทั้งผู้ให้และผู้รับส่วนวัตถุที่ยังไม่ได้ให้ย่อมไม่มีสุขเป็นผลเพราะโจรย่อมปล้นได้มันยังมีภัยอยู่นะราราชาย่อมริบได้ไฟย่อมไหม้ได้หรือสูญหายไปได้ถ้ายังอยู่กับเราเนี่ยชื่อว่าถูกไฟเผา อยู่ตลอดเวลาและชื่อว่ามีภัยอยู่กับตัวเพราะว่าบุคคลผู้ต้องการทรัพย์มีมากก็อาจจะแย่งชิงทรัพย์ของเราด้วยวิธีการทำร้ายหรือฆ่าเราก็ได้ตันดาคำที่ท่านกล่าวนี้คำว่าถูกไฟไหม้คือเมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้ เราก็คงจะพอนึกออกนะว่าลองเราเอาของมาใส่กองไฟดูอะถ้ามันเป็นขยะนี่มันก็ไม่มีใครสนใจหรอกแต่ถ้าลองดูดิลองดูว่าเราไปเจอเนี่ยกองไฟมันกำลังเผาอะไรอยู่แต่ว่าไอ้ของที่มันถูกเผามันเป็นของบีค่าสำหรับเรา เราก็จะไปเอาไม้เขียวออกมาก็ได้นะคำว่าสิ่งของได้แก่อุปกรณ์เครื่องใช้สอยอย่างใดอย่างหนึง่งในบรรดาปัจจัยสี่ที่เราเอาไว้แก้ทุกขมีความหิวความกระหายเป็นต้นนั่นแหละคำที่ว่าแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขานี่หมายความว่าแต่ว่าสิ่งใดในเรือนนั้น ไม่ได้ขนออกมาก็ย่อมถูกไฟไหม้ไม่เหลือแม้แต่หญ้าสิ่งนั้นทั้งหมดย่อมไม่เป็นเครื่องอุปกรณ์แก่เขาเลยใช่อะไรไม่ได้ของไฟไหม้จะเอามาทำอะไรได้นะสกระปรกด้วยคำว่าชาราและมรณะอันนี้เป็นเพียงหัวข้อเทศนาแต่โดยความหมายโลกก็คือหมู่สัตว์ก็คือตัวเรานี่แหละชื่อว่าถูกไฟ11กองเผาผลาญแล้ว ทิเบตกองมีอะไรก็อย่างที่บอกเกิดแก่ตายโลภโกรธหลงความโศกเศร้าความเสียใจความลำไายลำพันความทุกข์กายแล้วก็ความคับแค้นใจเนี่ยสิบเอ็ดกองนะไม่ใช่น้อยนะมันเผาเราตายแล้ว เกิดใหม่ก็ยังเผาอีก,กนะ